ศาลสั่งจำคุกนายสิระเจนจาคะ หนึ่ง ปีโดยไม่รอลงอาญา และตัดสิทธิ์การลงเลือกตั้ง ยี่สิบ ปี กรณีลักไก่แอบลงสมัครสสปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทั้งๆที่ขาดคุณสมบัติ ศาลอาญานัดฟังคำพิพากษา คดีนายสิระเจนจาคะ อดีตสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐ ที่เป็นจำเลยฐานกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง ด้วยการสมัครรับเลือกตั้งสสเขต เก้า กรุงเทพมหานคร โดยที่นายสิระจำเลยรู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิ์รับเลือกตั้งเป็นสสอันเป็นลักษณะต้องห้าม เนื่องจากเคยต้องโทษคำพิพากษาถึงที่สุดของศาลแขวงปทุมวัน ให้จำคุก สี่ เดือน ฐานฉ้อโกง และศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยว่าจำเลยต้องโทษคำพิพากษาคดีถึงที่สุดของศาลแขวงปทุมวัน จึงเป็นบุคคลต้องห้าม ไม่มีสิทธิ์ลงรับสมัครเลือกตั้งสส และจำเลยรู้ตัวว่าตัวเองไม่มีคุณสมบัติรับสมัครรับเลือกตั้ง จึงพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามฟ้อง ให้ลงโทษจำคุก หนึ่ง ปี และให้เพิกถอนสิทธิ์การลงสมัครรับเลือกตั้ง ยี่สิบ ปี นับตั้งแต่วันมีคำพิพากษา จากนั้นทนายความของนายสิระได้ยื่นหลักทรัพย์ต่อศาลเพื่อขอปล่อยชั่วคราว